นี่ดูดูเขาเล่นกัน
เฮ้ย
<laughs> ใครอยากรู้อะไรถามได้นะคะ น้องเดินเก่งแล้วค่ะ ใช่ ไม่ใช่แค่เดินนะคะ วิ่งเลย ตอนนี้ วิ่งกันเลยค่ะ นี่พ่อลูกค่ะ ชอบเล่น จ้าเอ๋กันในอุโมงค์
ไม่เข้าไปด้วยเหรอลูก
<laughs> โอ้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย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 
อะไรหลุดนะ
เว้ยเว้ยเว้ย
อะไรหลุดของพ่อหรือเปล่า
ไหน
ไอ้
อ๋อไม่ใช่ไอ้นี้
ตัวสวิต
เว้ย ไปอยู่กับพ่อหน่อยเลยโลล่าลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ค่ะพ่อแดนเป็นคนเล่นค่ะ ยกหน้าที่ให้
เปิดพัดลมหนู
เลี้ยงง่ายไหมคะ ก็ สำหรับแพทแพทว่าง่ายนะ
สีฟ้า
น้องๆเขาค่อนข้างอารมณ์ดี
สีฟ้า
แจ่มใสค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอย่างนี้ดีกว่า
พัดลมพัดลม
นี่
หมุนพัดลมหมุนไงลูก
ได้เห็นกัน
เฮ้ย เฮ้ย ปีนขึ้นไปพิงบนนี้ได้ไหมลูก พิงกำแพงได้ไหมไปนั่งกำแพงได้ไหม
อยากถามอะไรก็ถามได้นะ
ดูสิ
เดี๋ยวแพททยอยตอบให้นะคะ
เฮ้ย ใครถึงก่อน ถึงก่อนใครได้นั่งก่อนกัน
แล้วก็ดูเด็กๆไปด้วยข้างหลัง เพราะว่า
เฮ้ย
เขาไม่ให้ถ่ายเด็กอย่างเดียวนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใน TikTok อะ
เฮ้ยขึ้นท่อแล้ว
พี่ชายเรียบร้อยเดี๋ยวนี้พี่ชายก็ไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วนะพี่ชายเปรี้ยวมากตอนนี้
ลงลงลง หนูทำได้หนูทำได้ ที่รักดูนี่แล้วหนูทำได้
คือ ดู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 ข้างหลัง
ไม่
ดูข้างหลัง
กายกรรม เขาจะลงเองได้หรือเปล่า
ห้อย ได้ไหมลูก สู้ๆลูกโลล่า
เอ๊ะ
โลล่าสู้ๆช่วยหน่อย
เอ๊ะ ให้พ่อช่วยเหรอ
โลล่าบอกช่วยหน่อย
ให้พ่อช่วยเหรอครับ
ช่วยหน่อย
ค่อยๆ ค่อยๆหย่อนตัวลงหนูทำได้หนูทำได้เย
เลี้ยงเองเห้นื่อยไหมก็นิดหน่อยค่ะ แต่ก็
อีกอะ อีกอะมาหาพ่อแล้ว
ก็รู้สึกว่าคุ้มนะเลี้ยงเองเพราะเราได้รู้จักพัฒนาการของเด็กๆเขาอย่างเต็มที่รู้ว่าช่วงไหนเขาเป็นยังไงทำอะไรหรือ
เย้
ช่วงไหนแบบพฤติกรรมไหนที่น่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้
ก็ลงไงลูก
เดี๋ยวก็แอดู
เดี๋ยวเลยกัน
ลองเล่นข้างในด้วยกันนะ ลงมาเล่นข้างในด้วย
นี่ ให้ดูเด็กๆน้องกี่เดือนแล้วหุยขวบสี่เดือนแล้วค่ะ
เฮ้ย นั่งนั้นเลยเหรอ
น้องขวบแล้ว
ให้พ่อนั่งเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนกันเข้ามา แล้วก็ส่งหัวใจเข้ามาดูข้างห้ลังเขาเล่นอะไรกัน
เย โอเคไหม
นำบรรนำบรรยากาศมาให้ดู
เย
เออลิกาลิกาครับ เออเออ
เฮ้ยสามคนเลยเหรอ
อุ้ย ข้างหลังเขาทำอะไรกันเนี่ย
มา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 ลงรูลงรู
อ่า
เออ bye bye นะหนึ่งสองสาม bye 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 จ้าดึงดึง
bye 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 bye
เฮ้ยมีพ่อสองคนแล้วเหรอ ดึงจ้าดึงดึงฮะ
โอ้โหมีแต่คนถามว่ามีแผนมีน้องเพิ่มไหม จะบอกว่าสองคนวุ่นมากเลยค่ะ
โอ้ โห
<laughs> วุ่นจริงๆค่ะเป็นวัยกำลังซ่าเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไหมคะขอหอมแก้มหน่อย บอกพี่ๆขอขอหมวกทีนึงค่ะขอหมวกหมวกอยู่ไหนหมวกต้องใส่ตรงไหนหมวกใส่ตรงไหนคะ หมวกใส่ตรงไหนอ๋อใส่ที่หัว ไหนตาอยู่ไหนตาปิ้งปิ้ง ตาอยู่ไหน <laughs> ไปละ <laughs> ล่ามองบน อยู่ข้างหลังเขาทำอะไร ว้า
เอ้ย
เอ๋ โอ้ยพี่กัส นี่คือจับไม่ทันเลยนะไม่รู้จะจับตรงไหนเลยบอกเลย แม่ตั้งกล้องนิ่งๆไว้แล้วกัน ดูค่ะ
เอ้ย
เสียง เราดูน้องใส่ชุดคริสต์มาสเหรอคะได้เลยค่ะมีเตรียมไว้แล้ว <laughs> แต่ยังไม่ได้เริ่มใส่เลย
ดึงดึง
ดิ่งดิ่ง <laughs> เลี้ยงลูกมีเครียดบ้างไหมเหรอคะ
บายบายบาย
ก็ จริงๆเพราะว่าช่วงเครียด
พี่ก้า bye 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 bye
แบบมีช่วงแรกๆนะแบบช่วงที่เราเหมือนมีปัญหาแต่จัดการกับปัญหาไม่ได้ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงอันนั้นน่ะเครียดเลยแรกๆเหมือนเป็นช่วง แบบ
bye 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 bye
เด็กๆนอนยากเงี้ยก็จะแบบเครียดมากๆเลยค่ะเพราะว่าพอเราไม่ได้นอน
นั่งลงลูกนั่งลง
เด็กไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแบบ เขาเรียกว่า อะไรอะ
bye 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 bye
อารมณ์เราหงุดหงิดก็จะง่ายขึ้นหลายๆอย่างมันก็จะแบบเป็นคิดล้บมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เราไม่ได้นอนก็จะมีเรื่องเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วค่ะเพราะว่าเราฝึกเด็กๆเข้านอน
เย
ก็ตั้งแต่น้องนอนได้ก็คือเรื่องเครียดเนี่ยหายไปเลยตอนนี้ก็คือแบบ
เฮ้ย เอาสิลงไหมลงหนูลงลงเองก่อน
ค่อนข้างชิลไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ให้กังวล
ลงเองสิ ไม่ค่อยยันดู พอช่วยพอช่วยพอช่วยหนึ่งสองสาม
อีกห้านาทีถึงจะส่งของขวัญได้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เราถ่ายหน้าน้องไว้นานเกินไป
หนึ่ง เอื้อ
TikTok ก็เลยไม่อนุญาตให้ส่งของขวัญให้ <laughs> ก็เลยเนี่ยแม่ต้องพยายามอยู่ด้วย จะได้ไม่โดนนะคะก็เพิ่งรู้ อ่ะให้ดูเด็กๆอีกทีหนึ่ง
ไม่นั่งด้วยเหรอ
น้องโตเร็วมากใช่ค่ะ
เฮ้ยนอนเลยเหรอ
ดูข้างหลังเขาเลย
ว้า
<laughs>
ว้า เออ
ทางนี้กำลังแปดเดือน
บินได้ไหมเนี่ย ไม่บินเหรอ้
ออกคานแล วโอ้
ไม่บิน
แปดเดือนก็กำลังน่ารักเลยนะเพชรจำได้ช่วงนั้น น้องขวบแล้วค่ะขวบกับสี่เดือนแล้วค่ะ
เรียน เรียน
เอ๊พี่ลิก้าคร
เรียนัพ่อ
บพี่ก้ายิ้มหวานไง พี่ก้ายิ้มหวานไงคะ
เรียนพ่อ พ่อ
ไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
เอ้ยจ้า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 
ใช่น้องขวบกับสี่เดือนแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ใจเย็นนะ
คุณพ่อแต่คุณพ่อเล่นเก่งมากนะจะบอก
ใจเย็นนะ
คุณพ่อสายเล่น เล่นกับเด็กเก่งมาก
เฮ้ยจ้ะ
ดู
เฮ้ยลงเอานี่ปล่อยนะพ่อไม่ช่วยนะ
เฮ้ย
พ่อไม่ช่วยนะ
ลงเองไหมคะ
ลงเองนะ
ลงเองได้ไหมลอล่า
ลงเอง
ลงเองได้ไหมลูก
ให้พ่อช่วยเหรอ
ขอความช่วยเหลือ ลงเองได้ไหมคะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยหนูทำได้หนูทำได้ เฮ้ยใครอยู่ในอุโมงค์นะ
หมดไปละ
มีใครอยู่ในอุโมงค์หรือเปล่า
โตไวมาก
ย่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาหุยเพชรอ่านไม่ทันเลย
ตึงจะตึงตี
มีจะไปออกรายการไหนบ้างไหมพร้อมกันสี่คนตอนนี้ยังนะคะยังไม่มี
ตึงจะตึงตี
ปีใหม่ไปเขาใหญ่ ค่ะ ปีใหม่ไปเขาใหญ่ ส่วนงานละครก็ยังไม่ได้รับเลยนะคะตอนนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลย
หมุนหมุนหมุน เว้ย เฮ้ย
ใครอยากรู้อะไรถามได้นะคะจะคอยอยตอบนะ มีคลิปที่เขาใหญ่ไหมมีค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายด้วย โลล่าเล่นกับพ่อสนุกเลย
ออร่า ไหนเต่าทองอยู่ไหนลูก เต่าทองเหรอครับ
อยากให้กลับไปเล่นละครหรออยากเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวรอมีเวลาพอน้องโตเข้าโรงเรียนได้เพราะว่าน่าจะพอมีเวลาแหละ
เอาล่าบินไหม ขี่ม้าไหม
เด็กๆที่บ้านฟันขึ้นจะงอแงใช่ค่ะส่วนใหญ่เด็กจะงอแงนิดนึงในช่วงฟันขึ้นแต่ผ่านไปสักสองวันก็จะดีขึ้นรอให้มันพ้นพ้นเหงือกออกมาก่อนค่ะ
หนึ่ง สองสาม เย้ ขี่ม้าขี่ม้า
อยากให้ไปต่างประเทศเลยเหรอหุยยากนิดนึงอ่ะ
กับ
ดูข้างหลังเขาเล่นอะไรกันเดี๋ยว โลล่าจังหวะโบบาโอ้เขาเป็นแบบนั้นของเขาอยู่แล้วเนี่ยดูดิดูข้างหลังเขาก็วิ่งอะนะ ดูข้างหลัง
ถึงเมื่อไหร่แล้ว
ย้ายกล้องใหม่มา ขอบคุณนะคะ ไปไหนแล้วอะเด็กๆอ๋อเด็กๆอยู่ข้างนอกกันหมดเลย ชอบละครขอบคุณค่ะ ดูเด็กๆนี่อยู่ข้างนอกแหละ ไปแหละ เดี๋ยวเราไปนั่ง
ว้าว
อาบน้ำกันกี่โมงดีคะเด็กๆคะ ไอ้ยะ
ฮะ
ไอ้ยะ
ฮะ
ไอ้ยะ
เอาไว้ใส่ตอนอาบน้ำเสร็จ
ทำไมไม่ใส่ตอนอาบน้ำเสร็จลูกเก็บไว้ก่อน ฮะ
อะไรล่ะคะ อะไรอะคะขอดูหน่อยได้ไหม
เสื้อหนูเหรอครับ
เสื้อหนูเหรอคะ ระวังลื่นนะหยิบมาให้หน่อยได้ไหมคะ
ระวังหัวนะระวังหัว
ชุดนอนลูกชุดนอน
หัวนะ
ชุดนอนคืนนี้ใส่ชุดนี้เหรอคะ
เอาชุดนอนให้แม่ไหม
นี่ดู
หนูนี่มันชุดนอนอุ้ยฟาดฟาดสลิดสลิด
เอ โอ้โหโห
สลิด
น้องยังไม่พูดเลยค่ะแต่ฟังออกทุกอย่างเลย จริงๆเริ่มฝึกนอนยาวได้ตั้งแต่ห้าเดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็เริ่มได้เลยค่ะ แต่ฝึกดีนะตอนนี้แบบมีลูกศิษย์ มีลูกศิษย์แล้วแล้วก็ลูกศิษย์เริ่มฝึกแล้วแล้วก็มีหลายคนก็ feedback กลับมาว่าแบบเห็นผลภายใน สองสาม วันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะดีมาก ใครยังไม่เคยฝึกแนะนำว่าให้ลองนะจริงๆเพราะว่ามันเป็น เป็นอะไรที่บางทีถ้าเราไม่รู้อ่ะเออเพียงแค่เรารู้เท่านั้นเองอ่ะเราก็จะหมดปัญหาเรื่องการแบบ
ปีนปีน พ่อพาปีนไหม
ลูกนอนยาก
พ่อพาปีนให้
แล้วก็หรือเราเองไม่ได้นอนอะไรเงี้ยเป็นเพราะการที่เราไม่รู้นั่นเอง
อืม พี่นะลูก
คุณพี่ไม่ได้เล่นกับน้อง คุณพี่คุณพี่หมายถึงคุณพี่คนโตเหรอคะ
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
คุณพี่คนโตเล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ <laughs> คุณพี่คนโต เล่นกับน้องอยู่ ให้น้องโลล่ามองบนเหรอคะตอนนี้แค่ให้มาหน้ากล้องยากมากเลยนะ
นี่ดูแล้วห้อยห้อยตัวได้นะ
ไหน
เนี่ยเขาโหนได้นะ
จริงเหรอ
เนี่ยโหนได้แล้ว
โอ้โหหนึ่งอุ้ย
อุ้ย
อุ้
เอาใหม่ห้าห้าวิห้าวิเอาใหม่ห้าวิเกาะเกาะห้าวิเออ
ย หนูจะสูงแล้วเหรอคะ ไหน
ห้าวินี่ห้าวิเอาใหม่ห้าวิ
ไหนเอาใหม่สิ
หนึ่ง
โหนยังไงคะ
เดี๋ยวนะ เออห้าวิจับ
จับเร็วจับเร็ว
อึ๊บ
อึ๊บหนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราล่าลิก้า
สอง
อุ้ย
อ่ะเนี่ย
เอ้ย
เอาไปหนึ่ง
ปิดเสื้อหน่อยปิดเสื้อหน่อย
อ่ะหนึ่ง
โชว์พุงอยู่
สองสาม
ปิดเสื้อหน่อยปิดเสื้อหน่อยค่ะ
เราล่าลิก้า
อาริก้า
อ่ะพี่ลิก้าโหนไหม
ริก้าได้ห้าวินะพี่ก้าได้นานนะ
โหนไงลูก ไหนไหนไหน
หนึ่งเนี่ย หนึ่งสอง
ว้าย
โอ้ยตีด้านนี้ตีตีด้านนี้ไม่ได้เลยยากต้องปีนข้างนอก ต้องออกปีนข้างนอก
นะถูกกว่าแล้วนะ
เอ้
เย้
ย
พอแล้วให้จับแน่นๆเอา
ผมจับแน่นๆเขาปกติเขาได้สามวินะ
ไม่ปล่อยนะ
ได้ถามวิโอ้โห
จับแน่นๆนะไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะเออ
จะให้สูงแล้วแต่มัน จะปีนจะปีน
โลล่าต้องปีนอันนี้ลูกต้องมาปีนข้างนอกเลย ต้องมาเอามาปีนข้างนอกก่อน
ปล่อยอ่ะ
กำลังซนเลยค่ะ
เออ
ซนมากตอนนี้
เออ
<laughs> ตอนนี้ซ่ามากสุดๆเนี่ย
ไป
ตามจับ
แต่ว่าหนูต้องรอให้แข็งนะคะน้องถึงจะเป็นไม่ได้
นี่คนนี้ก็ปีนขึ้นได้แล้วนะ
โอ้โห
เนี่ยดู
อ่ะ
นี่ก็ปีนขึ้นได้แล้วนะ
จับแน่นๆเดี๋ยว
นี่นี่นี่ดูเขาปีนค่ะ
เอาขาใส่รูเลย ขาใส่รูสิลูกไม่ใช่
สองมือ
ขาอยู่ในรู
เออ
เออ
ลูกปล่อยแล้วนะจับแน่นนะปล่อย ลูกปล่อย
น้องขวบกับสี่เดือนแล้วค่ะตอนนี้
ปล่อยแล้วนะคะปล่อยแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
ขึ้นไป ขึ้นไปเอาลงลงลง
ไม่
เฮ้ยลงลงลง
ต้องจับแน่นๆถ้าจะตายไปได้ต้องรอให้แข็งแรงก่อน
น้องยังเข้านอนตอน ใช่ค่ะประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งแล้วแต่วันว่าแบบ
เจ้ ไม่ยอมหนูเหรอลูก
เขากลางวันเขาตื่นกี่โมงค่ะแต่ก็ยังนอนเวลาเดิมค่ะ
ไม่ยอม อ่ะตามตามพี่ปะอ่ะตามมาปะ
อืม
จับแน่ๆนะ
ใครแสบสุดแสบทั้งหมดเลยค่ะ
จับแน่ๆนะ
หนึ่ง
ลูกปล่อยแล้วนะ
หนึ่งโอ
เอาต้องจับต้
แสบทั้งคู่เลยจะ
้
องจับไว้นี่ไว้แน่นๆจับไว้แน่นๆค่อยตัวลงมา
บอก
ค่อยตัวลง
เนี่ยพ่อดูนะนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งเอ้ย
จับแน่นๆนะจับแน่น ไม่ยอมมาเลย
ยังไม่ได้จับเลยลูก
น่าจะเหนื่อยอ่ะโหดหลายรอบ น้องกินข้าวเย็นไปแล้วค่ะเรียบร้อยอันนี้เล่นก่อนก่อนที่จะ เตรียมตัวไป อาบน้ำ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะจะไป
จ้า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 
โอ้โหจ่ายจ่ายจ่ายใจ เออใจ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 เหรอ
จ้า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 
พี่ดิกา บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ก็ก็ก็
ก็ก็ก็สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไงครับ
ไปไปไป
เบ้ย
ไป
ไป <laughs> น้องกำลังพยายามพูดคำว่าไปช่วงนี้ พี่ก็จะทำปักอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณเลยนะคะทุกคนที่ส่งหัวใจเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออก เดี๋ยวน้องลงไป
เรียกแม่หรือยังลิก้าเริ่มเริ่มเริ่มค่ะพยายามค่อยๆสอนอยู่ให้เรียกว่าแม่
จับมือพ่อจับมือพ่อไว้
หนึ่ง สอง
ไหวค่ะ
สามเว้
มือต้องขา
ย นั่นขาตรงๆ
โหโลล่าแต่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 เหงื่อแตกซกเลยลูก
แต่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 
แต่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 เลยคุยไง ใช่สวัสดีค่ะ
ระวังระวัง
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ระวังระวัง
ไปไหนเลยเอาไปไปไป โหโลล่าหัวเปียกชุ่มเลย วันนี้ต้องสระผมไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีสระผมพอดีวันนี้
มาไปนี่มานี่
มาใครจะปีนขึ้นใครจะปีนขึ้นแข่งกับพ่อบ้าง
สวัสดีค่ะที่คนเพิ่งเข้ามาใหม่
ใครปีนแข่งกับพ่อ
ใช่เปียกมากเลยตอนนี้
อืม
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวพ่อเป็นวน โลล่าพ่อทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วิธีการมาแล้วนะ ย่าเร็วจับมือพ่อไว้
<laughs> พ่อสนมากค่ะ
ไปหาพ่อลูกไปพ่อ
จับมือพ่อไว้
พ่อขึ้นให้ อ่ะ
ทำอะไรก็เด็กๆเด็กๆก็เล่นนะคะปีนเล่น <laughs> เด็กๆปีนเล่นก่อนจะไปอาบน้ำค่ะก็ก็เลยมาไลฟ์ให้ให้ทุกคน
แล้วตัวขึ้นไปแล้วตัวขึ้นไป
เจอกับน้องๆของเล่นพ่อ
จับจับเฮ้ยจับมือ ไปถูกต้องมือไปนั่นแหละลูกทำได้เฮ้ยปีนเองแล้วเนี่ย
ดูข้างหลัง ได้ไหม
ปีนเองแล้วเนี่ย
ตัวนี้
อุ้ยเข้ารูด้วยอุ้ยปีนเป็นไม่สไปเดอร์แมนเลย
เย้ ได้แล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปสองขึ้นไปสอง
นี่นี่นี่มา
แล้วตัวขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
น้องนอนพ่อกับแม่ดูซีรีส์ไหมไม่เหลือค่ะดูตอนนี้ติดซีรีส์อยู่ด้วย
ไฮไฟเร็วไฮไฟ ไฮไฟ ไฮไฟ กั
อืมไป
น
พอส่งน้องเขานอนปุ๊บก็เป็นเวลาของพ่อกับแม่แหละ
ตรงนี้
วู
ดูซีรี้ส์ <laughs> ช่วงเวลาที่ชอบที่สุดเลยตอนนี้
แล้วตัวขึ้นไป
พ่อลูกใครสนุกกว่ากัน น่าจะพ่อ
โอ
น้องไม่ได้กินนม้แม่แล้วค่ะน้องกินนมผงล้วนเลยตอนนี้
สไปเดอร์แมน
อ่าพ่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจที่ส่งมาให้ด้วยนี่กี่โมงแหละ
อ่า
มามาหาพ่อข้ามมา
ว้าจะหกโมงแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะเตรียมตัวไปอาบน้ำ
อะไรคะ จะขึ้นด้วยเหรอไหวแล้วไหม นี่เออไปเลยไป
ปีนมาโอ้โหปีนข้าม
เด็กๆไปอาบน้ำกันยัง
ไป
ปีนข้ามฝั่ง
โอ้โหลิก้า
อืม
โอ้โหโอ้โห
อ่ะไปแล้วก็ไปอ่ะ
เดี๋ยวเด็กๆจะไปอาบน้ำแล้ว
เกาะไว้เกาะ
พ่อไปตรงนี้แล้วไปขึ้นไปหนึ่งสอง
เกาะเกาะ เย้ปรบมือตัวเองก่อน
อ๋อไป
ปรบมือ
อ่ะยกตัวขึ้นไป
ให้นมน้องถึงกี่เดือน
มือปรบมือปรบมือ
หมายถึงนมแม่เหรอ
สูงไปสูงไปหนูต้องเอาเอียงมาอ่า
นมแม่นมแม่น่า
ปรบมือ
อ่าแล้วก็เสียบขาแล้วก็มือ
จะเกือบเกือบขวบค่ะ
ขึ้นไปข้างบน โอเค
ลิก้าเดี๋ยวนี้ซ่ามากค่ะเขาแบบเขาปีนเก่งมาก
หนูหนูเดี๋ยว เดี๋ยวหนูจับตรงนี้ก่อนหนูปล่อยมือปล่อยมืออ่า
เดี๋ยวนี้เริ่มปีนคอกแล้วเก่งมากเลย
จับตรงนี้
ปีนเก่งมากเลย
อ่ะไป ยกไปขึ้นไป
ฟังอยู่
โอเค
ฟังอยู่ว่าแม่พูดอะไรตบมือเหรอตัวเองเก่งมากเลยตบมือ
ปล่อยมือ
ใครปีนคอกเก่งตบมือ
จับมือพ่อยังไง
โอ้ยจับกบจับกบ
จับมือพ่อได้ไหม
จับกบจับกบ
เย้
ตัวเองอ่ะยกตัวขึ้นไป
ลิก้าคะค่อยๆเดินลูก
หนูต้องยกตัวขึ้นไปเอาจะหล่นจะหล่นต้องบอกพี่ว่าลง
ระวังลื่นนะลูก <laughs> ปีนข้อเก่งมากลิก้าตอนนี้ <laughs> ใครอยากรู้อะไรถามได้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแพทจะทยอยอ่าน ตอบนะ ระวังนะลูก
ไม่รู้
นี่ยำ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  ดีแล้วก็ได้
เย้ เย้มากเลย เดี๋ยวที่
เจ๊เจ๊เจ๊ เด็กๆอาบน้ำพร้อมกันค่ะบางทีก็ชอบให้เขาเล่นน้ำด้วยกัน
อยู่ในบ้าน เราอยู่ในบ้านกัน ก๊อกก๊อกก๊อกเออก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะใครอยู่นอกบ้านพี่ลิก้าอยู่ข้างนอกบ้านก๊อกก๊อกก๊อกเราอยู่ในบ้าน
เคยเป็น เคยเป็นซึมเศร้าหลังคลอดไหม
เห็นเลย เอ๊ะ เอ๊ะโอ้
ถือว่าไม่เคยค่ะแต่ว่าแปลว่าอีกนิดนึงก็ใกล้เข้าภาวะเหมือนกัน
เขาเป่าเขาเป่า ไหน
เสียงแหลมมาก
โอ้ใครเป่านกหวีดเนี่ย
<laughs> แต่แปลว่าพี่แดนอะใกล้ภาวะซึมเศร้ามากกว่าแพรแพรเพิ่งลงคลิปไปตอนนั้นเหมือนสัมภาษณ์พี่แดนสัมภาษณ์โอ้ยลิก้าครับเสียงหนูแหลมมากเลยครับ
เหรอ เหรอ ใครอยู่นอกบ้านคนอยู่นอกบ้านป่ะ
เสียงหนูแหลมมากเลยครับ ใครกินนกหวีดไหม
ปิดรูด้วยปิดรู ปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วย
ใครกินนกหวีด เดี๋ยวนี้เขาชอบเขาเริ่มส่งเสียงได้เขาบริหารเสียงสุดๆแล้ว ขออภัยในการเสียงดัง ลิก้าครับเสียงดังมากเลย
<laughs>
ไปด้านหลังไปด้านหลัง
เสียงดังมากเลย
เออ
ต่อต่อถึงเรื่องอะไรนะโอ้ยมีนีออนมาแล้วตอนนี้ตอนนี้เสียงจะดังมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีนีออนเข้ามา อ๋อเล่าต่อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เรื่องภาวะซึมเศร้าก็คือ ไม่ไม่ได้เป็นค่ะแต่แค่เกือบเพราะว่าจากตอนนั้นคือไม่ได้นอนปัญหาคือพอไม่ได้นอนอ่ะ เราก็แบบเครียดใช่ไหมแบบฮอร์โมนความเครียดมันก็สูงมากอ่ะแล้วพอเราไม่ได้นอนเจอเรื่องอะไรนิดหน่อยมันก็จะแบบทำให้
ลิก้าอยู่ในบ้านกับพ่อไหม ลิก้า ลิก้าอยู่ในบ้านกับพ่อไหมอยู่ในบ้านกันไหม
ทำให้เหมือนกระตุ้นภาวะซึมเศร้าอ่ะง่ายมาก
เดี๋ยวอยู่ในบ้านเราอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
แต่ก็โชคดีที่เจอวิธีการในการฝึกน้องเข้านอนคือตอนนั้นแก้ปัญหาได้
ใครอยู่นอกบ้านบ้าง
ก็เลยทำให้แบบ
มีใคร
หายหายไปเลยค่ะ